กล้วยกล้วยกล้วยน้องเคยกินกล้วยหรือเปล่า กล้วยนั้นมีประโยชน์มากมายออกลูกเป็นเครือผลยาวรีกินกล้วยแล้วดีท่านแข็งแรงเรามากินกล้วยกันเถอะ กล้วยกล้วยกล้วยน้องเคยกินกล้วยหรือเปล่า กล้วยนั้นมีประโยชน์มากมายออกลูกเป็นเครือผลยาวรีกินกล้วยแล้วดีท่านแข็งแรงเรามากินกล้วยกันเถอะกินกล้วยแล้วดีท่านแข็งแรงเรามากินกล้วยกันเถอะ
เฮ้ยมึงเห็นอะไรไหมวะ เห็นนั่นไหมวะ
อะไรวะ
กล้วยไง
กล้วยที่สุกแบบนี้เป็นของคนนะ
จะเอามาทำอะไรดีให้ได้รายได้เสริมกับชุมชน
อ๋อ รู้แล้ว เอามาทอดไง
ดีเลย
พวกเราตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งพร้อมที่จะนำเสนอแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากในชุมชนของเรามีต้นกล้วยเป็นจำนวนมาก และยังไม่มีใครนำมาแปรรูป พวกเราจึงนำกล้วยมาทำเป็นกล้วยทอดเพื่อแนะนำและเผยแพร่ให้ทุกคนรู้ค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาการวิธีการทำกล้วยทอดค่ะ เพื่อหารายได้เสริมในระหว่างเรียนค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกล้วยทอด กระทะ ตะหลิว ทัพพี หม้อ แล้วก็ถาดค่ะ วัตถุดิบ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำกล้วยทอด วัตถุดิบหลักคือกล้วย งา แป้งข้าวเจ้า น้ำตาล กากมะพร้าว ใบเตย วิธีการทำกล้วยทอดนะคะ นำกล้วยมาหั่นเป็นแนวยาว ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือด ใส่นำกล้วยใส่แป้ง คอยเป็นให้คอยคนให้เป็นระยะ ทอดกล้วยให้เหลืองอ่อนค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ เรียนเชิญผู้วิพากษ์